สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีตุลทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ หรือส่งของขวัญส่งดาว เป็นกำลังใจให้หมอตั๊กแตนในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกัน นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าทางด้านไพ่ทาโร่นะ ต้องการบอกอะไรกับชาวลัคนาและราศีตุลในเดือน ตุลาคมนี้กันบ้างนะคะ ขอ Happy Birthday นะให้กับชาวลัคนาและราศีตุลทุกๆท่านนะคะ ขอให้เป็นรอบปีเกิดนะคะ รอบเดือนเกิดของชาวลัคนาและราศีตุล นี้นะคะ เป็น ปีที่มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรง อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งเอาไว้ในรอบปี เกิดปีที่แล้วนะคะ และเริ่มต้นปีอายุใหม่นะคะ ด้วยเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆต่างๆ พรั่งพร้อมไปด้วยกัลยาณมิตรนะคะ สิ่งดีๆที่อยู่รอบข้างนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ก็ขอให้ได้มีช่องทางนะ ให้มาช่วยเหลือชาวลัคนาและราศีตุลทุกๆท่าน ให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ มีสติ มีสมาธิและมีสัมมาทิฏฐิในการที่จะทำอะไรตลอด เวลานะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ เฮงๆรวยๆ สมใจปรารถนาทุกๆประการนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าทางด้านไพ่ทาโร่นะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีตุลในเดือนนี้กันบ้าง
นะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ มีไพ่ Major Arcana มานะคะ ใบแรกนะคะ แค่ไพ่ Chariot
นะ และเป็นไพ่นะคะที่ทำให้ชาวลัคนาและราศีตุลเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะอยู่ไม่นิ่งนะ และมีไพ่พิเศษนะคะของสำรับนี้มานะ เป็น Moonlight และ Milky Way นะคะ ก็บอกได้ว่าสิ่งที่ชาวลัคนาและราศีตุลนะได้ลงมือทำไปนะ ไม่ว่าจะในอดีต นะคะ หรือปัจจุบันที่กำลังทำอยู่เนี่ย ก็บอกได้เลยว่าสิ่งต่างๆเนี่ยที่คุณกำลังลงมือทำไปแล้วนะคะ เริ่มสะสมแล้วออกมาเห็นผลที่ดีแล้วมากขึ้นนะ ชาวลัคนาและราศีตุลบอกได้เลยว่าคุ้มค่าในการเหนื่อยของคุณมากๆนะ หลายๆอย่างดีนะคะ เริ่มต้นปีเกิดของคุณด้วย สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้ชาวลัคนาและราศีตุลนะคะ มีความสุข มีความหวังนะ มองอะไรเป็น สิ่งดีๆที่มากขึ้นมีพลังบวกในตัวเองที่มากขึ้นนะคะย้อนรำลึกสิ่งต่างๆที่ผ่านมาด้วยและไพ่แทนตัวคุณนะคะก็ยังเป็นไพ่สี่ดาบนะก็บอกได้เลยว่าเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีตุลอย่างแรกเลยคือพักผ่อนหน่อยนะคะคุณทำงานหนักจนคุณพักผ่อนน้อยนะระวังสุขภาพล้มป่วยนะคะมันเลยทำให้ชาวลัคนาและราศีตุลเนี่ยแทนที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้มากขึ้นก็กลายเป็นว่าต้องอยู่พักผ่อนนะคะอยู่ที่บ้าน อยู่ที่โรงพยาบาลหรืออะไรก็ตามอย่าให้แบบว่าการเป็นปีเกิดปีนี้ของคุณนะคะทำให้คุณต้อนรับด้วยการเข้าไปอยู่โรงพยาบาลหรือเจ็บป่วยนะมันจะไม่ใช่ การเริ่มต้นที่ดีเท่าไหร่นะแต่บอกได้ว่า เดือนนี้ชาวลัคนาและราศีตุลง่วงบ่อย นะเหนื่อยหน่อยพักผ่อนเยอะหน่อยนะคะท่านไหนที่กำลังหางานอยู่นะในเดือนนี้มีโอกาสได้สูงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วขยันหน่อยนะคะอย่าย่อท้อนะและโดยเฉพาะงานต่างประเทศนะคะงานทางออนไลน์ต่างๆเนี่ยจะเข้ามาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว เนี่ยอย่างที่บอกว่าเดือนที่แล้วนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวลัคนาและราศีตุลคุณ ทำอะไรหลายๆอย่างเยอะมาก นะคะมันก็เลยทำให้คุณเหนื่อยคุณท้อคุณเพลียร่างกายคุณไม่ไหว นะไพ่ก็เลยบอกว่าพักก่อนพักหน่อย นะคะนอนหลับเยอะหน่อยนะเดือนนี้อะไรที่ทำมาแล้วเนี่ยจัดเวลาบริหารให้ดี นะ ถามว่าชาวลัคนาและราศีตุลทำได้ไหมบอกได้เลยว่าคุณทำได้นะคะคุณมีโปรเจกต์เยอะมากนะแต่เพียงแต่ว่า ขาดการเด็ดขาดในบางอย่างและกล้าที่จะลุยนะคะแล้วก็การวางแผนบริหารจัดการต่างๆเพราะว่าอะไรเพราะชาวลัคนาและราศีตุลนะคะอิงผู้อื่นบ่อยนะเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคนที่เป็นคู่ค้าหุ้นส่วนบางอย่างบางทีเนี่ย เขาทำไม่ถูกอ่ะคุณก็อ่ะไม่เป็นไรตามใจเขาสุดท้ายมาเนี่ยลำบากคุณ นะเพราะฉะนั้นบางทีต้องกล้าที่จะเด็ดขาดกล้าที่จะมีลูกล่อลูกชนนะคะวางแผนให้ดีๆนะ คุณทำอ่ะคุณทำดีแล้วนะคะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องมีทักษะในการ เจรจาประสานงานหรือตัดบท ในการที่จะทำให้คุณรักษา ผลประโยชน์ของคุณไว้ด้วยเนี่ยความเป็น King of Wands มาบอกได้เลยว่า เดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีตุลคุณไม่ได้อยู่นิ่งหรอกนะคะคุณต้องมีความเด็ดขาดชัดเจน ในการที่จะนำทางในการที่จะบริหารต่างๆให้ไปตามทิศทางเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้นะอย่าหลุดโฟกัสนะคะเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างเข้ามาปุ๊บปั๊บฉับไวนะและดาวพลูโตนะคะเดินหน้าแล้วเนาะก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาและราศีตุลหลายๆท่านนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัย นะและสภาวะการเงินต่างๆนะคะที่มันเปลี่ยนไปแม้กระทั่งสภาวะจิตใจของชาวลัคนาและราศีตุลเนี่ยจากที่คุณเคยอ่อนไหวอ่อนแอนะคะรู้สึกว่าตัวเองก้าวต่อไปไม่ได้ทำใจไม่ได้ อ่า ปล่อยวางไม่ได้แต่อยู่ดีๆเนี่ยปุ๊บเหมือนปิดสวิตช์อ่ะปั๊บ เปลี่ยนเลย นะลุกขึ้นมามุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรใหม่ไม่เป็นไร ผิดพลาดก็ผิดพลาดไปนะคะ เรากล้าทำใหม่ได้เรา ขึ้นมาบริหารจัดการใหม่ได้เรามีความมุ่งหวังตั้งใจเราให้อภัยตัวเองได้ นะคะเสียงที่ว่ากล้าหน่อยกล้าลุยกล้าเริ่ม กล้าเหนื่อย นะคะแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยสำเร็จได้ดีนะงานของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นงานที่แก้ปัญหาซะเยอะ นะเยอะมากๆมันเป็นปัญหาที่ปุบปับเข้ามาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชาวลัคนาและราศีตุลคุณขยันอยู่แล้วในการที่จะบริหารจัดการต่างๆ นะ ช่วงนี้เนี่ย ความที่นะคะมีดาวเข้ามาหลายดวง ในกับราศี ตุลนะและลัคนาราศีตุลนะคะมันก็เลยทำให้ชาวลัคนาและราศีตุลค่อนข้างที่จะ active มากๆนะตอนนี้ดาวเสาร์ยังไม่เดินหน้านะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ชาวลัคนาและราศีตุลตอนนี้เหมือนกับว่าลุกขึ้นมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่บ้านสภาวะจิตใจต่างๆของคุณถึงแม้ว่ามันจะยังไม่หมด ซะทีเดียวนะคะมันก็ยังทำให้ชาวลัคนาและราศีตุลได้เก็บกวาดอะไรออกไปได้เยอะน่ะ แล้วบอกได้เลยว่าผลงานดีๆสิ่งดีๆต่างๆของคุณเนี่ยรออยู่คุณกลับไปมองเห็นตัวคุณในอดีตกลับไปมองเห็นสิ่งดีๆของคุณนะคะพักผ่อนให้เยอะขึ้นปล่อยวาง เรื่องราวต่างๆได้มากขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้นะคะชาวลัคนาและราศีตุลสำเร็จได้ดีนะคะอย่างที่บอกว่าบริหารจัดการให้ดีแล้วคุณ จะสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ นะทำได้ทำได้แน่นอนและเดียวเฉพาะงานบริการงานแก้ปัญหาจัดการต่างๆเนี่ย งานที่พักงานโรงแรมนะคะแม้กระทั่งงานรีวิว นะ การออกนอกสถานที่ต่างๆของคุณนะคะ บอกได้เลยว่าปัง ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทำเลย นะทำแต่พอดีนะอย่ารีบมากเกินไปนะคะทำด้วยใจที่มุ่งมั่นและมีเป้าหมายที่ชัดเจนอย่าลืมปณิธานของตัวคุณในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณตั้งใจแล้วคุณจะสำเร็จได้ง่ายมากขึ้นนะคะชาวลัคนาและราศีตุลในการเงินเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีตุลอย่างที่บอกนะคะพอดาวพลูโตเริ่มเดินหน้าปุ๊บหลายๆอย่างของชาวลัคนาและราศีตุลนะคะการเงินที่เคยติดขัดก็เริ่มดีขึ้นนะเพราะว่าดาวพลูโตก็เป็นดาวเจ้าเรือน สองของชาวลัคนาและราศีตุลนะคะทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมันมีความชัดเจนในการที่จะ เริ่มต้นเดินหน้า เริ่มต้นการเงินที่มันหมุนได้ง่ายขึ้นคล่องขึ้นสภาวะดีขึ้นนะดูแม้ว่าถึงแม้ว่าจะดูว่ามันเหมือนจะนิ่งๆนะคะแต่ในความเป็นจริงมันเริ่มขยับขยายโดยที่คุณไม่รู้ตัวสำคัญที่อะไรการลงทุนร่วมกันกับผู้อื่นนี่แหละ นะคะมัน ค่อนข้างที่จะคืนทุนช้าหน่อยนะคะถามว่ามีไหมมี นะมีเงินคุณไหลมาเรื่อยๆไหมใช่แต่ถามว่าเก็บอยู่ไหมยัง นะเงินมันก็ยังมาเรื่อยๆอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดคุณบริหารจัดการดีๆในการวางลู่ทางต่างๆ การเงินของชาวลัคนาและราศีตุลเดือนนี้บอกได้เลยว่า ดีมากนะมาไวไปไว แบ่งให้ดีแล้วจะเก็บได้ดีขึ้นหมดไปกับค่าอะไรค่าเดินทางค่าท่องเที่ยวค่าออกไปทำนู่นทำนี่ของคุณเยอะ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วบริหารจัดการค่าใช้จ่ายของคุณได้จะดีมากๆนะท่านไหนที่ยังไม่เคยดูแลบำรุงรักษารถเลยในเดือนนี้จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับรถยนต์ยานพาหนะต่างๆเข้ามาด้วยนะคะดูแลให้ดีแม้กระทั่งค่าที่พักอาศัยอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะเพราะว่าพอดาวพลูโตเริ่มเดินหน้าปุ๊บเดี๋ยวคุณจะ เริ่มปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการใช้เงินของคุณและเริ่มเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่อาศัยนะคะหรือแม้กระทั่งการดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะในการเจ็บป่วยต่างๆค่ารักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นเตรียมเอาไว้ให้ดีแม้กระทั่งตัวของคุณเองนะท่านไหนที่ยังไม่มีประกันสุขภาพนะคะก็ลองซื้อดูนะในราคาที่คุณพอเหมาะพอสม นะมันจะได้ทำให้ชาวลัคนาและราศีตุล นะคะมีอย่างน้อยมีกองเงินที่ support เอาไว้หน่อยนะคะในการดูแลบำรุงรักษาสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ของตัวคุณ นะ ในเดือนนี้ถ้าท่านไหนอยากจะมูนะคะหนึ่งนะ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นด้านนักรบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นนะคะองค์พระนเรศวรนะองค์พ่อตากสิน นะคะ องค์เทพเจ้ากวนอูองค์เฮ่งเจียองค์นาจา นะคะหรือองค์พระขันธกุมาร นะ ได้หมดเลยนะคะองค์พระแม่กาลีก็ได้ นะแต่โดยหลักๆแล้วจากที่ดูนะคะแนะนำว่าให้เป็นทางด้านฝั่งเทพผู้ชายดีกว่านะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายจะดีกว่าเนาะจะช่วยเสริมดวงให้กับชาวลัคนาและราศีตุลได้มากขึ้นนะคะขอพรจากดวงจันทร์นะทำบุญเกี่ยวข้องกับ สถานที่ อยู่อาศัยนะคะการดูแลรักษาความเจ็บป่วยนะให้กับผู้ที่ขาดแคลน นะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะคะ ศาลาพักร้อนนะคะศาลาปฏิบัติธรรมหรืออะไรก็ตามแต่นะตามที่คุณสะดวกนะคะแม้กระทั่ง นะเกี่ยวข้องกับน้ำกับอาหารการกินก็ทำได้ นะเอาที่คุณสบายใจและคุณสะดวกในการทำบุญนะคะอย่าฝืน นะอย่าฝืน ทำแล้วทำให้ตัวเองลำบากไม่ดีเพราะว่าตอนนี้การเงินของคุณเนี่ยถามว่าดีไหมบอกได้ว่าดีแต่ว่ามันยังพอแค่พอใช้ในเดือนนี้น่ะมันยังไม่ได้ถึงขั้นแบบ ปั้ง รวยขนาดนั้นนะคะเพราะอะไรค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกว่ามันมาเยอะมาก นะมันรออยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะบำรุงดูแลจัดการบริหารการเงินของตัวเองให้ดีแล้วทุกอย่างจะราบรื่นนะ ระวังนะคะหน้าบ้านจัดฮวงจุ้ยหน่อยนึงนะคะ น้ำรั่วน้ำซึมนะหรือแม้กระทั่งการบ้านต่างๆนะคะดูแลให้ดีนะ หลังบ้านนะคะในโซน ครัวหรือห้องน้ำนะคะก็ขอให้วางของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยนะคะระวังลื่นไว้หน่อยนะคะเพราะว่าบางทีมันมืดมันมองไม่เห็นมีของวางระเกะระกะมันจะทำให้คุณแบบว่า เดินสะดุดหกล้มหรือผู้ใหญ่ในบ้านหกล้มได้โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว นะ หากท่านไหนที่อยากจะกู้บ้านนะคะ กู้ซื้อบ้านซื้อรถในเดือนนี้ก็บอกได้ว่ามีโอกาสได้สูงนะ ถ้าคุณนะคะ กู้นะในระดับที่พอดีกับตัวคุณนะ แต่ถ้าเกิดคุณกู้ขอเกินวงเงินมากเกินไปเนี่ย มันจะได้ไม่คุ้ม ค่าเท่าไหร่นักนะคะ อ่ะ ต่อมา ในเรื่องสุขภาพนะคะ ก็บอกได้ว่าเหนื่อยนะ จากการที่ขยันเดินทางออกไปทำนู่นทำนี่กิจกรรม activity ของคุณเยอะอะ เยอะมากๆนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่เท่าไหร่หรอก ไปก็ไม่ได้ไปที่ไกลๆมาก อาจจะไปแค่ข้ามจังหวัด หรือไม่ได้ถึงขั้นไปต่างประเทศนะคะ บางท่านก็อยากไปต่างประเทศนะ ถ้าไปต่างประเทศก็ไม่ได้ไปไกล ไปแบบ พม่า ลาว เวียดนาม ฮ่องกง เกาหลีแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้ถึงขั้นไปแบบอเมริกาหรือยุโรปอะไรที่มันไกลๆมากนัก แต่บอกได้เลยว่าได้ไปนะคะ ก็จะเหนื่อยจากการเดินทาง เหนื่อยในการใช้เงินช้อปปิ้งต่างๆนะ ถ้าท่านไหนแบบ รู้สึกว่าไม่ไหว บอกได้เลยว่าเดือนนี้สุขภาพไพ่แนะนำเลยว่าให้คุณนอนพักผ่อน เพราะตอนนี้คุณก็กำลังร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงมากนัก นะคะ คิดมากคิดเยอะอยู่ด้วยก็ระวังให้ดีนะ อาหารนะคะ แนะนำว่าให้กินให้มัน เป็นโภชนาการที่ครบห้าหมู่นะคะ เพื่อที่จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีขึ้น เสริมวิตามินนะคะ บี รวมนะ หรือวิตามิน A นะคะ วิตามิน ซี หน่อย เพื่อที่จะทำให้ร่างกายฟื้นฟูได้ดีมากขึ้น นะ คุณกิน กินน้อย กินเร็วนะคะ เพราะว่าคุณไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็กินนะ ฟาสต์ฟู้ดต่างๆ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ มันก็จะทำให้สุขภาพร่างกายของคุณมีปัญหานั่นเอง เนาะ ที่เหลือก็ดูไม่ค่อยมีปัญหาอะไร น้ำหวานก็ระวังนิดนึงนะคะ มันจะได้ช่วยให้แบบร่างกายคุณฟื้นฟูได้ดีมากขึ้นนะ ในเรื่องความรักนะคะ คนโสดช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะอยู่นิ่งๆ เนาะ ของชาวลัคนาและราศีตุลทั้งหลายไม่ค่อยได้มา หืออือหรือว่าวุ่นวือในการที่จะแบบ อยากมีแฟนมากขนาดนั้น เพราะอะไร เพราะชาวลัคนาและราศีตุลช่วงนี้นะคะ เหนื่อยในการมีแฟน สอง ยังลืมคนรักเก่าไม่ได้นะคะ ยังมีการรอคอยให้เขากลับมาอยู่ สาม คือคนเข้ามาเยอะ คุณก็เลยยังไม่คิดที่จะจริงจังมากและคุณยังสนใจในการทำงานที่มากขึ้นกว่าเดิมนะ สนใจในการหาเงิน สนใจในการที่จะ มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองให้เติบโตต่อไปได้มากขึ้นนะคะ แค่นี้คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณบริหารจัดการตัวเองไม่ทันแล้ว คุณก็เลยรู้สึกว่า เออ ไม่สนใจดีกว่านะ คุยตอนนี้ก็คุยเล่นๆไปก่อนนะคะ ก็ไม่เป็นไรเปิดใจรอดูนะคะ ไม่พร้อมก็คุยเป็นเพื่อนกันไปนะมันก็จะมีคนเข้ามาวนเวียนหมุนเวียนอยู่นี่แหละ นะเนี่ย สองเหรียญเนี่ยก็ยังไม่ปล่อยนะคะจากคนเก่ายัง ไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะแม้กระทั่งคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคุยกันก็คุยกันทางออนไลน์ซะมากกว่ายังไม่ได้เจอหน้ากันนะคะอาจจะอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัด หรืออะไรก็ตามก็ขอให้อย่าเพิ่งรีบปักใจในการที่จะตกลงตัดสินใจคบกันนะขอให้ดูดูกันไปก่อนถ้าเจอตัวกันแล้วนะคะค่อยมา คิดอีกทีนึงนะว่าสนใจนะคะที่จะพัฒนาจริงๆไหมเขาโอเคกับคุณจริงๆหรือเปล่านะคะเพื่อที่จะทำให้ชาวลัคนาและราศีตุลมีความรักที่มั่นคงยั่งยืนต่อไปได้นั่นเอง นะแม่หมอก็เป็นกำลังใจเชียร์ให้ในจุดนี้นะคะก็ดูดูไปก่อนเพราะว่าไพ่บอกเลยว่าไม่ต้องรีบเพราะคนคนนี้ โอเคเป็นคนที่ดีเป็นคนที่จริงจังดูจริงใจแต่จริงๆแล้วมีครอบครัวอยู่แล้วไหมคุณก็ยังไม่รู้นะคะดูไปก่อนนะส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะบอกได้ว่าต่างคนต่างก็ทำงานนะวุ่นวายจนไม่มีเวลาอยู่ด้วยกัน นะความหวานก็เลยจืดจางไปนิดนึงจนตัวคุณหรือแฟนคุณป่วยนี่แหละถึงได้มีเวลา นะคะมานั่งดูแลเอาใจใส่กันและคิดถึงเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆที่อยู่ด้วยกันมานะคะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะอยากจะแต่งงานในเดือนนี้เนี่ย มีโอกาสนะคะแต่เพียงแต่ว่า หลายๆอย่างของคุณเนี่ยมันยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมอ่ะ อืมมันก็เลยทำให้คุณแบบอ่ะขอรอไปก่อนคิดก่อนนะ จริงๆแล้วอ่ะใจของคุณอ่ะพร้อมที่จะตกลงกับเขานะแต่คุณก็ยังมีความกลัวว่าฉันจะเหมาะสมจริงหรือเปล่าฉันจะดีจริงไหมและหลายๆอย่างมันมีเป้าหมายอยู่ของคุณที่มันชัดเจนว่าคุณอยากจะไปไกลยันต่างประเทศคุณอยากจะเติบโตนะคุณ ยังไม่พร้อมในเรื่องการเงินนะคะอยากจะให้มีเงินที่มันมากกว่านี้ก่อนเนี่ย ขอหมุนหาก่อนนะคะไม่ใช่ว่าไม่อยากแต่งไม่ใช่ว่าไม่อยากคบแต่ในเรื่องภาระหนี้สินในเรื่องเกี่ยวข้องกับการดูแลบริหารจัดการการเงินฐานะต่างๆของคุณมัน ยังไม่นิ่งยังไม่แน่นอนแม้กระทั่งตัวของแฟนคุณเองก็ยังดูไม่แน่นอนนะคะบางท่านก็อยู่ไกลกันอย่างที่บอกต่างประเทศ นะ เดี๋ยวต้องเดินทางไกลไปอีกนะคะมันก็เลยทำให้แบบอ๋อ ขออยู่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยแต่งงานกันแล้วนะคะก็มีความไกลกันนะ ก็เลยทำให้ไม่ได้เจอกันแต่อย่างน้อยนะคะทุกๆวันคุณก็โทรคุยกันได้ทุกวันมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เหงา นั่นเองนะคะอยากเจอใกล้ๆแหละทุกคนแหละนะคะเวลาอยู่กับคนรักของคุณมีแฟนมีอะไรก็อยากที่จะอยู่ใกล้ๆแต่ตอนนี้ความที่มันอยู่ห่างไกลกันมีความเป็นห่วงมีความคิดถึงอะไรอาวรณ์นะคะทำได้แต่คุยกันผ่านโทรศัพท์ นะ ก็ เดี๋ยวอีกสักพักนะคะหลายๆอย่างก็จะดีขึ้นแล้วก็ทำให้คุณสองคนได้มาเจอกันอีกนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหล่า mermaid นะคะต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีตุลในเดือนนี้มั่งนะคะในเดือนนี้นะคะใบแรกนะคะ Dream Big นะก็ ไพ่ก็บอกว่านะคะนางเหล่า mermaid นะนางเงือกนะคะ ก็บอกว่าให้ชาวลัคนาและราศีตุล คิดให้ใหญ่ฝันให้ใหญ่นะคะ ปล่อยอะไรที่มันไม่ใช่ออกไปจากตัวคุณนะคะ อย่าคิดอะไรที่มันเล็กๆนะคิดให้มันใหญ่ๆ นะคะ มองให้เห็นสิ่งที่คุณมีความสามารถสิ่งที่คุณตั้งใจ แล้วพอคุณคิดที่มันเป็นภาพใหญ่แล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณกล้าที่จะเดินมุ่งมั่นไปข้างหน้าได้อย่างมากขึ้น อย่างที่บอกนะคะ มี Chariot มาคุณต้องมีเป้าหมายที่มันชัดเจน ใหญ่มากขึ้น แล้วคุณจะลุยไปได้อย่างสำเร็จนะคะ ใบต่อมาเนี่ย make a wish นะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน นะ ตั้งจิตอธิษฐานกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ให้แบบว่าคุณเนี่ย มีความสามารถในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ การที่จะกล้ามีคำขออธิษฐานเนี่ยมันจะทำให้คุณมีพลังกายมีพลังใจนะคะ ในการที่จะ เริ่มต้นทำสิ่งดีๆต่อไปนะคะ แล้วทำให้คุณแบบมีพลังในการที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงด้วย นะ อ่ะแล้วใบสุดท้ายนะคะ Consult an expert นะคะ ก็บอกได้ว่า คุณต้องหาข้อมูลให้เยอะมากขึ้นนะคะ ในสิ่งที่คุณตั้งใจ นะ ขอให้คุยกับคนที่คุณน่ะรู้สึกว่าอ่ะ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ ว่าเขาจะมีข้อมูลคุณลองไปเปิดใจคุยดู นะคะ หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ คนแล้วมันจะทำให้คุณได้รับรู้ประสบการณ์ชีวิต ประสบการณ์มุมมองในสิ่งที่คุณต้องการที่จะตั้งใจทำ นะคะ มันก็จะทำให้แบบขยายวงกว้างแล้วคุณจะเห็นภาพกว้างที่มากขึ้นนั่นเองนะ ชาวลัคนาและราศีตุลยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ หรือส่งของขวัญส่งดาวเป็นกำลังใจให้หมอตั๊กแตนในการผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะ ขอให้เดือนตุลาคมนี้นะคะ เป็นเดือนเกิดของชาวลัคนาและราศี ตุลที่ดีนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงหายวันหายคืนไวๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ขอให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนและสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการนะ ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นผลนะคะ แต่ในสิ่งที่คุณลงมือทำเอาไว้บอกได้เลยว่า เมื่อถึงเวลาคุณจะตกใจ เมื่อคุณหันกลับมามองอีกทีว่าฉันเริ่มต้นมาจากจุดแค่นี้จริงๆหรอ แล้วก้าวมาถึงจุดที่ใหญ่มากๆได้จริงๆหรอ นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะ ถ้าอยากจะดูดวงนะคะ ก็แนะนำให้ inbox เข้ามานะคะ สอบถามราคาค่าครูและนัดคิวกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ